คือวันนี้เขามีรายการการแข่งขันกัน แข่งขันฟุตบอลเสดียงครับ โดยสจนกกับรองชูชาติว่างั้น เออ ก็มีเข้ามาแข่งกันเตรียมตัว โค้ชแฟรงก์ก็มา แฟรงก์ก็มา คงจะลงกับเขาไม่ไหวเล่นกับเขาไม่ไหว ได้แต่เชียร์มีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นเลย มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย ไปวิ่งดมตัวดมก้นมันเลย อายุครึ่งต่อครึ่ง เล่นได้ เออ ผู้จัดรายการ นำโดย เออ คุณตุ๊ก ลืมดูไลน์เออจริงดูแต่ว่า ดีแล้วก็ต้องมาแล้วว่างเพิ่งหว่านข้าวเสร็จ มาดูวัยรุ่นเนี่ยเลย ต่อไปต้องพึ่งคนหนุ่มเลยเราแก่แล้วต้องเออ อาศัยคนหนุ่มๆเลย สวัสดีพี่ว่าไง สีฟ้า เนี่ยมาแล้วเนี่ยเสื้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เรียกเขาเหรอ
อยู่คนละที่โอ้ยจะไปสู้เด็กน้อยได้ไง จะบ้าเลย <laughs> ดูไอ้แฟงมันนี่ เออ จะไปสู้วัยรุ่นได้เลยพี่เท่าไหร่แล้ว <laughs> หกสิบเท่าไหร่แล้วผมจะหกสิบอยู่แล้วเนี่ย ไอ้เนี่ยมันไอ้พวกนี้มันยี่สิบสามสิบนั่นแหละ <laughs> เออ มวยมันก็คนละมวยคนละเรื่องกันแหละเออ วิ่งก็ไปทันมัน แล้ววันนี้ รุ่นอาวุโสได้แข่งพรุ่งนี้บ่ ฮะ อาทิตย์หน้าเออก็ยังว่าอยู่ เออนั่นแหละก็นึกว่าวันจะแข่งวันเริ่ม เริ่มแข่งวันที่หนึ่ง นึกว่าเริ่มเริ่มแข่งวันที่หนึ่งอันนี้แข่งวันที่สองแล้วใช่ปะเนี่ย วันแรกเลยใช่บอกวันนี้วันเปิดสนามมันนะ
คู่แรกก็เป็นมัตเตอร์สี่หก ฝรั่งเด็กนรกครับสำหรับวันนี้คู่แรกเริ่มสิบหก ตอนนี้ก็
เออ
ลงเลยเวลามาสิบนาทีนะครับ
ไปบอลกีฬาคนแก่
ก็เชิญทั้งสองทีมพบกรรมการเลยครับ
ชอบกีฬาเดี๋ยวเราเชียร์